นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน Lita P
ตอนที่ 21 สัญญา สัญญาคือสะพานเชื่อมระหว่างความหวังและการรอคอย แม้เวลาจะยาวนานแค่ไหน ใจที่เชื่อมั่นจะพาเรากลับมาพบกันอีกครั้ง กลางดึกคืนนั้นในโรงโกรกไม้หนานไกลยังคงนั่งอยู่หน้าชั้นวางเครื่องมือ ทั้งที่เพื่อนร่วมงานกลับไปกันจนหมดแล้ว ดวงตาของเขาจับจ้องตุ๊กตาจากเศษไม้ที่เพิ่งแกะสลักเสร็จ รูปทรงของมันค่อยๆไปรูปร่างชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เขาขัดผิวของไม้จนเรียบเนียน ก่อนจะใช้พู่กันแต้มสีลงบนส่วนต่างๆอย่างบรรจง แม้ว่านาฬิกาแขวนผนังจะบอกเวลาล่วงเลยเที่ยงคืนมานานแล้ว แต่ความตั้งใจที่แฝงอยู่ในมือของหนานไกลกลับไม่ลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย เสร็จสักที เขาพึมพำกับตัวเองเมื่อแต้มสีจุดสุดท้ายลงบนแก้มตุ๊กตาไม้ หนานไกลยกมันขึ้นมาดูใต้แสงไฟ ตุ๊กตาตัวนี้ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ มันเป็นรูปชายหนุ่มที่ยืนยิ้มอย่างอ่อนโยนในชุดหม้อห้อม หน้าตาของตุ๊กตานั้นช่างคล้ายกับโตนแตรจนเจ้าตัวอดยิ้มไม่ได้ หวังว่าน้องจะชอบนะ หนานไกลพูดกับตัวเองอีกครั้งอย่างมีความหวัง ก่อนจะลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย เสียงไม้กระดานใต้เท้าดังกึกก้องในความเงียบ เขาเหลือบมองนาฬิกาจึงเห็นว่าเข็มชี้เวลาเกือบ 2:00 นแล้วแต่ความอ่อนล้าไม่ได้ทำให้เขาหุบยิ้มลงไปได้ พรุ่งนี้เจอกันนะ เช้าวันรุ่งขึ้นท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆหนานไกลขับมอเตอร์ไซคันเก่าของเขามาจอดหน้าบ้านโตนแตร ตุ๊กตาไม้อยู่ในถุงผ้าสีขาวที่เขาวางไว้ในตะกร้าหน้ารถ เขายืนมองหน้าบ้านก่อนจะเดินตรงไปที่ประตู แต่ยังไม่ทันจะตะโกนเรียกคนด้านในแม่จำเนียนก็เปิดประตูออกมาพอดี แม่สวัสดีครับโตนแตรตื่นหรือยังครับ เขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แม่จำเนียนมองกันแล้วยิ้ม จะตื่นอะไรมันยังไม่กลับมาเลยบอกนักท่องเที่ยวเขาอยากไปตั้งแคมป์บนดอยสายๆโน่นถ้าจะกลับมานะ คำตอบของแม่จำเนียนทำให้หนานไกลนิ่งไปครู่หนึ่ง ใจเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างทิ่มลงมาจำนวนไม่น้อย ทั้งเจ็บทั้งจุก แต่ก็ยังพยายามฝืนยิ้มออกมาอย่างใจเย็น ครับแม่ งั้นน้องไปก่อนเนอะ ไหนๆก็มาแล้วกินข้าวเช้าก่อนไหม แม่จำเนียนชวนด้วยความใจดีเช่นทุกครั้ง บอกเป็นไรครับเดี๋ยวน้องรีบไปลงโกรกไม้ต่อครับ หนานไกลตอบพร้อมยกมือไหว้ลา ก็จะเดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขา ตุ๊กตาไม้ยังคงวางอยู่ในถุงผ้าขาวเขาหันมองบ้านโตแตรอีกครั้งด้วยแววตาหม่นหมอง ก็จะขับรถออกไปด้วยความรู้สึกเผาร้อนรอบดวงตา พี่ช้ากว่าเขาอีกแล้วสินะ หรือจริงๆแล้วเขาช้าตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เสียงคาถาที่เปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังดังล่อออกมาจากบ้านของส้มโอ พร้อมกับเสียงฮึบของปอนและแดนที่พยายามกลั้นขำส้มโอนั่งอยู่กลางห้อง มือของเธอวางอยู่บนขวดน้ำที่มีของเหลวใสสะท้อนแสง เธอเป่าลมออกจากปากเป็นจังหวะก็จะปิดขวดอย่างแน่นหนา เอ้า เอาไปให้หนานไกลดื่ม บอ ปอนกับแดนใส่หัวพร้อมกัน มึงเลือกเอาว่าจะโดนซ้อมหรือว่าจะช่วย ส้มโอพูดเสียงแข็งพร้อมดึงคอเสื้อของทั้งสองคนเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอดูจริงจังจนทั้งคู่ต้องยอมรับขวดน้ำมนต์ไปด้วยสีหน้าเหยเก รอบที่แล้วไม่สำเร็จรอบนี้ต้องไม่พลาด ริมข้างทางบ้านโกรกไม้หลังจากมื้อเที่ยงที่เรียบง่ายปอนและแดนจะคงถือถุงเครื่องดื่มเดินตามหลังหนานไกลไปมา ขณะที่มาร์คเดินขนาบข้างพวกเขาด้วยสายตาจับผิด พี่ทำนะ ปอนกระซิบบอกแดนเบาๆบ่เอามึงนั่นแหละทำได้ปฏิเสธทันควันมาร์คที่ได้ยินบทสนทนานั้นเอียงคอมองด้วยความสงสัย ทำอะไรกัน แดนหันมายิ้มแห้งๆก็จะยื่นน้ำให้มาร์ค เอาน้ำไปให้พี่หนานไกลกินดิกินข้าวยังไม่ได้กินน้ำเลย โฮ มาเรื่องแค่นี้เองทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วย มาร์ครับขวดน้ำมาโดยไม่ได้สงสัยอะไรมากเขาเดินตรงไปที่หนานไกล เอ้าพี่หนานไกลกินน้ำหน่อยพี่ หนานไกลรับขวดน้ำมาด้วยท่าทางปกติไม่มีแววสงสัยอะไรในดวงตา ขณะที่ปอนและแดนแอบลุ้นอยู่ข้างหลัง แต่ก่อนที่หนานไกลจะเปิดขวดดื่มจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งใส่ชุดพรุงพรังเดินเข้ามาเขามีขวดเหล้าถืออยู่ในมือหนานไกลมองชายคนนั้นด้วยความสงสารก็จะยื่นขวดน้ำให้ เอ้าลุงกินน้ำก่อนเดินมาจากไหนนี่ หนานไกลถามอย่างห่วงใยเพื่อนมนุษย์ ชายคนนั้นรับขวดน้ำไปและดื่มจนหมด ทำเอาปอนกับแดนที่แอบลุ้นอยู่นานถึงกับตาเหลือกหน้าถอดสี ถ้าเป็นลมได้คงวาบลงไปนอนกับพื้นแล้ว ตายตายถ้าส้มโอรู้ตายแน่นอนเฮาสองคน ปอนกระซิบแดนเฮ้ยช่างมันบอกส้มโอไปว่าเราเอาให้หนานไกลกินแล้ว เออ แดนพูดปลอบพร้อมตบบ่าปอนเบาๆทั้งคู่ถอนหายใจยาวก็จะเดินกลับไปที่นั่งทำงานของตนเองด้วยขาและมือที่ยังสั่นเทาส่วนม้าก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้ารู้ม้าคงเล่นงานสองคนนี้ก่อนส้มโอแน่ๆโตนแตรขับมอเตอร์ไซค์พาวิกเตอร์ออกจากถ้ำผานางคอยเส้นทางที่ลัดเลาะผ่านหมู่บ้านเล็กๆยังคงมีลมเย็นพัดผ่านหน้าแม้จะเป็นเวลาเกือบเที่ยงวันแล้วพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรมากนักแต่บรรยากาศรอบตัวกลับอบอวลไปด้วยความเงียบสงบและความสบายใจ เมื่อมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าสู่ซอยซอยหนึ่งโตนแตรหยุดรถหน้าบ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่ใต้ต้นลำไยต้นใหญ่ เดี๋ยวไอแวะเอาของแป๊บนะครับอยู่รอตรงนี้ก่อน วิกเตอร์พยักหน้าแม้จะสงสัยแต่ก็ไม่ถามอะไรโตนแตรเดินเข้าไปในบ้านก็จะเคาะประตูเรียกป้าแจมอยู่ไหมครับ อยู่จ้าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนน้องโตน เสียงตอบรับจากหญิงวัยกลางคนดังมาจากในบ้าน ไม่นานนักโตนแตรก็ออกมาพร้อมกับถุงผ้าที่ดูสะอาดสะอ้านเขาเปิดดูเนื้อผ้าด้านในเล็กน้อยเพื่อเช็คความเรียบร้อย ก็จะเดินกลับมาที่มอเตอร์ไซค์พร้อมรอยยิ้ม อะไรเหรอ วิกเตอร์ถามชี้นิ้วไปยังถุงผ้าที่โตแตรถืออยู่ you จะได้ใส่ชุดนี้คืนนี้ ชุด วิกเตอร์เลิกคิ้ว ครับเป็นชุดล้านนาถ้า you จะไปงานไหว้พระธาตุช่อแฮกับ I you ต้องใส่ชุดนี้ โตนแตรพูดก็จะยื่นถุงผ้าให้วิกเตอร์ งานไหว้พระธาตุช่อแฮ วิกเตอร์ถามอย่างสนใจ ใช่ครับ It is important traditional event here. We will go pray. They say that couple want to be together for a long time. You must make a prayer while holding the flower tray. Then walk up the stair to the relics. เป็นงานประเพณีสำคัญของที่นี่ เราจะไปไหว้ขอพร เขาว่าคู่รักที่อยากครองคู่กันเป็นนานๆ ต้องตั้งจิตอธิษฐานตอนถือพานดอกไม้ แล้วเดินขึ้นบันไดพระธาตุ Sounds interesting and very romantic. ฟังดูน่าสนใจและโรแมนติกมาก วิกเตอร์ยิ้มกว้าง ครับ I อยากให้ you เห็น culture here ครับ I อยากให้ you เห็นวัฒนธรรมของที่นี่ Good ดีเลย หลังจากนั้นโตนแตรก็ขับรถพาวิกเตอร์กลับมาที่โรงแรม ทันทีที่จอดหน้าประตูโรงแรม วิกเตอร์ก้าวลงมาพร้อมถุงผ้าในมือ เขามองโตนแตร ดวงตาฉายแววอ่อนโยน เหมือนกำลังซึมซับช่วงเวลาที่เหลือ เย็นนี้ไปไหว้พระกันเนอร์ Tonight go to the temple. วิกเตอร์พยักหน้ารับคำชวนอย่างไม่ต้องคิด โอเค I'll be ready. ได้ผมจะเตรียมตัวรอ Good เจอกัน 4 p.m. นะ โตนแตรตอบด้วยรอยยิ้ม เขาโบกมือลาคนที่ยืนรอส่งกัน ก่อนจะสตาร์ทรถเพื่อกลับบ้านตนเอง ขณะที่มอเตอร์ไซค์ของโตนแตรค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป วิกเตอร์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองถุงผ้าในมือ พลางคิดถึงคำพูดของโตนแตรเรื่องการอธิษฐานที่พระธาตุ Maybe tonight I'll find something I've been missing. บางทีคืนนี้ฉันอาจจะพบสิ่งที่ฉันขาดหายไป เขาพึมพำเบาๆ ก่อนจะหันหลังเดินเข้าประตูโรงแรมไป 15:55 นาที โตนแตรจอดมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าโรงแรม ดวงอาทิตย์สาดแสงอ่อนๆ โตนแตรลงจากรถ เดินตรงไปยังล็อบบี้อย่างคุ้นเคย เขากวาดตามองหาใครบางคนในชุดล้านนา และเมื่อวิกเตอร์ก้าวออกมาจากลิฟต์ ภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง วิกเตอร์อยู่ในชุดพื้นเมืองล้านนาที่ประสานความร่วมสมัยอย่างงดงาม เสื้อม่อฮ่อมแขนยาว สีกรมเข้มผ่าหนา กระดุมจีนเรียงเป็นแถว เพิ่มมิติด้วยเสื้อขาวคอจีนที่สวมด้านใน ผ้าคาดศีรษะลายแดง สลับดำ ประดับอยู่บนเรือนผมสีอ่อน ขับให้ใบหน้าของเขาดูโดดเด่นยิ่งขึ้น You โตนแตรหลุดคำพูดล่องลอย แต่ไม่ทันจะพูดจบ เขากลับรู้สึกว่าต้องกลืนน้ำลายลงคอเพื่อสงบสติตัวเอง You หล่อมากเลยนะครับ วิกเตอร์หัวเราะเขิน ขณะเดินตรงเข้าไปหา จริงเหรอ I think it's strange, but look at you. You look like you came out of a Lanna postcard. ผมคิดว่ามันแปลกดี แต่ดูคุณสิ คุณเหมือนหลุดมาจากโปสการ์ดล้านนาเลยนะ ชุดพวกนี้เหมาะกับ you มากกว่า I อีก วิกเตอร์ I never thought that you will look good when wearing this. วิกเตอร์ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า you จะใส่แล้วดูดีขนาดนี้ <laughs> Thank you. โตแตรยิ้มยินดี แววตายังแฝงความทึ่ง แอบแปลกใจไม่น้อยว่าทำไมชุดของพวกเราสองคนที่เหมือนกันแทบทุกระเบียดนิ้ว กลับดูแตกต่างเมื่อวิกเตอร์เป็นคนใส่ อีกคนหล่อมาก มากจนเขาหุบยิ้มไม่ได้ หล่อจนอยากจะเดินเข้าไปกอดเลย แต่ก็ต้องห้ามใจเอาไว้ ไปก่อนนะครับพี่ เขาหันไปยกมือไหว้ลาพี่พนักงานโรงแรมที่รู้จักกัน ก่อนจะผายมือเชิญวิกเตอร์ออกไปที่มอเตอร์ไซค์ Are you ready? คุณพร้อมไหม Of course. Let's go. แน่นอน ไปกัน วิกเตอร์โคลงศีรษะรับก็จะเดินตามโตนแตรออกไป เสียงดนตรีพื้นเมืองลอยมาเบาๆตั้งแต่ก่อนถึงจุดจัดงานโตนแตรจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ลานจอดด้านล่างพระธาตุเขาหันไปมองสำรวจวิกเตอร์ พร้อมนะเดี๋ยวเราไปรวมกับแม่และกลุ่มของเพื่อน โอเค lead the way ได้นำทางเลย Wait เดี๋ยว โตนแตรยื่นมือไปปรับชายผ้าคาดศีรษะของวิกเตอร์ให้เรียบร้อยเมื่อเห็นว่ามันไม่ค่อยแน่น นี่ you know I จะพา you เข้าไปอย่างคนที่หล่อที่สุดในงานนี้เลย จริงเหรอ จริงสิ <laughs> คำเอ่ยชมนั้นทำให้วิกเตอร์หลุดหัวเราะพอใจ ในใจรู้สึกดีมากจนอดไม่ได้ที่จะจ้องมองใบหน้าโตนแตรด้วยแววตาหวานเยิ้ม You ปาก sweet แน่นอนอยู่แล้วหรือไม่จริง sweet จริง พอเลยไปได้แล้ว โตนแตรแซงทำตาดุแก้เขิน ลากพาคนตาเจ้าชู้ให้เดินเข้าสู่งาน ท่ามกลางผู้คนและธงหลากสีที่แขวนไว้พลิ้วไหวไปตามแรงลม ความคึกคักของงานเริ่มปรากฏชัด พร้อมกับเรื่องราวใหม่ของค่ำคืนนี้ ที่รอให้พวกเขาร่วมสร้างความทรงจำไปด้วยกัน บรรยากาศที่งานไหว้พระธาตุช่อแฮคึกคักเป็นพิเศษ เสียงดนตรีพื้นบ้านดังก้องไปทั่วบริเวณ กลิ่นดอกไม้สดใหม่ซึ่งถูกจัดเป็นพวงและพานอบอวลในอากาศ ผู้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยวต่างแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองงดงาม บ้างถือพานดอกไม้บ้างถือเครื่องสักการะ เดินมุ่งหน้าไปยังทางขึ้นบันไดพระธาตุ กลุ่มคุณหญิงคุณนายเมืองแพร่ซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมผู้หญิงในชุมชน ต่างจับกลุ่มพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยมีพี่ต๋อมท่านนายกเป็นศูนย์กลาง สวัสดีค่ะท่านนายกชุดสวยมากๆเลย เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยชมด้วยรอยยิ้ม พี่ต๋อมยิ้มตอบอย่างภาคภูมิ ขอบคุณค่ะว่าแต่พวกเรามากันครบหรือยังถ้าครบแล้วให้ไปยืนรอที่ทางขึ้นนะจะได้เริ่มงานกัน สวัสดีค่ะทุกคน ทันใดนั้นแม่จำเนียนก็เดินเข้ามาสมทบพร้อมพานดอกไม้ในมือ อ้าวพี่จำเนียนมาพอดีเลยเขาให้ไปรอทางนั้นถือขบวนพานนะพี่ พี่ต่อมพูดพร้อมส่งยิ้มให้ แม่จำเนียนพยักหน้า ได้เจ้างั้นพี่ขอไปจัดการข้าวของก่อน เธอเหลือบมองไปรอบๆบริเวณงานเพื่อสำรวจความเรียบร้อย ก่อนสายตาจะสะดุดเข้ากับลูกชายที่เดินเข้ามาพร้อมกับนักท่องเที่ยวไต้หวัน ทั้งคู่ดูโดดเด่นในชุดล้านนาที่คล้ายคลึงกันมาก โตนแตร วิกเตอร์มองไปรอบๆอย่างตื่นเต้นกับบรรยากาศในขณะที่โตแตรยิ้มให้กับแม่จำเนียนก่อนเดินเข้าไปหา แม่ครับเดี๋ยวน้องช่วยแม่ถือพานดอกไม้ให้นะครับ โหจะช่วยจริงๆเหรอ จริงครับแปลกไม่เห็นแปลกเลยแม่ ไม่แปลกก็ไม่แปลกเอาไปเลย แม่จำเนียนยื่นพานดอกไม้ให้ลูกชายด้วยรอยยิ้มจับผิด จำได้ดีเมื่อปีก่อนๆขอให้ถือยังไม่ยอมเลยมาปีนี้เข้ามาขอเธอเองเลย ไม่เรียกแปลกจะให้บอกว่าปกติงั้นเหรอ โตนแตรยิ้มกว้างเขารีบรับพานดอกไม้2พานจากกลุ่มแม่ๆมาแล้วส่งให้วิกเตอร์ไป1พาน น้องไปรอตรงนู้นนะครับปะวิกเตอร์ เขาบอกทุกคนแล้วเดินออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้เหล่าสตรีมีอายุหันมามองหน้ากันด้วยความงุนงง มาไวไปไวจริงๆลูกฉัน วัยรุ่นก็แบบนี้แหละแม่จำเนียน จริง ในขบวนแห่ขึ้นพระธาตุช่อแฮ บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและพลังแห่งวัฒนธรรมล้านนาเสียงกลองสะบัดชัยดังก้องกังวานจังหวะกลองแน่นหนักช่วยสร้างพลังให้ผู้เข้าร่วมขบวนก้าวเดินอย่างพร้อมเพรียงกัน ธงชัยสีแดงลายทองปลิวสะบัดเหนือศีรษะ คลอเคล้าด้วยเสียงฆ้องวงเล็กที่ดังเป็นระยะเหมือนเสียงขานศรัทธาที่ก้องสะท้อนไปทั่วบริเวณ ผู้หญิงในขบวนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองงดงามเสื้อแขนยาวสีขาวตัดกับซิ่นตีนจกหลากสีที่ประณีตด้วยลวดลายจากฝีมือช่างฝีมือชั้นสูง บางคนพาดผ้าสบายปักดิ้นทองหรือเงินเพิ่มความหรูหราและสง่างาม ทุกคนถือพานเครื่องบูชาที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนและพุ่มเงินพุ่มทองสะท้อนถึงการมอบสิ่งที่ดีที่สุดแด่พระธาตุ ขณะที่ผู้ชายในขบวนสวมเสื้อม่อฮ่อมสีเข้มคาดผ้าขาวม้าสีสดไว้รอบเอว บางคนยังถือธงตะขาบหรือถือมาลัยดอกไม้บนบ่า ทางขึ้นพระธาตุเป็นบันไดสูงชันที่เรียงรายด้วยดอกไม้หลากสีและตุงประดับที่ห้อยอยู่เหนือศีรษะ ผู้คนในขบวนเดินเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ เด็กเล็กแต่งตัวในชุดพื้นเมืองสวยงาม ถือพานดอกไม้ด้วยความตั้งใจ สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสุขที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวะการเดินโตนแตรและวิกเตอร์เดินเคียงข้างกันแต่ละคนถือพานดอกไม้ในมือ โตนแตรเงยหน้ามองความงดงามของพระธาตุที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องบน รู้สึกเหมือนวันนี้จะสวยกว่าที่ผ่านมา You see this, Victor? Is the heart of Phrae. You wisner. You เห็นนี่ไหมวิกเตอร์นี่คือหัวใจของแพร่ขอพรสิ วิกเตอร์พยักหน้า เขาเองก็รู้สึกได้ถึงพลังของสถานที่นี้ ลมเย็นที่พัดผ่านเสื้อม่อฮ่อมในช่วงที่เขาหลับตาลงเพื่ออธิษฐานเงียบๆ โตนแตรหันมองอีกคนที่ดูจริงจังกับการขอพรแล้วหลุดยิ้ม ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงกระซิบ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ สาธุขอให้น้องสมหวังนะครับ เสียงฆ้องดังขึ้นในจังหวะนั้น เพราะขบวนใกล้ถึงลานพระธาตุแล้ว หญิงสูงวัยในชุดพื้นเมืองจึงเริ่มต้นรำถวายด้วยท่าทางอ่อนช้อย มือเรียวพลิ้วไปตามจังหวะของเพลงพื้นเมือง เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่บริเวณนั้นเติมเต็มบรรยากาศให้ดูมีชีวิตชีวา ราวด้านบนแขวนตุงหลากสีที่ปลิวไสวไปตามแรงลมเอื่อย ยิ่งเพิ่มความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และงดงาม เหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของความศรัทธาที่ไม่มีวันจางหายของชาวล้านนา โตนแตรมองภาพตรงหน้าอย่างชื่นชม พร้อมหันไปสบตากับวิกเตอร์อีกครั้ง เขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดสำหรับทั้งคู่ ก่อนที่พระธาตุจะเปิดรับคำอธิษฐานจากทุกคนอย่างแท้จริง เมื่อขบวนแห่ถึงบริเวณลานพระธาตุ ผู้คนกระจายตัวกันไปยังจุดต่างๆ บ้างก็นั่งฟังพระสวดมนต์ บ้างก็พนมมือภาวนา ตนแตรพาวิกเตอร์ไปยังด้านหน้าพระธาตุสีทองอร่าม ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางลาน พระธาตุเปล่งแสงระยิบระยับท่ามกลางแสงไฟและสายลมที่พัดผ่านเบาๆ สร้างบรรยากาศที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ วิกเตอร์ ตนแตรเรียกอีกฝ่ายพร้อมยื่นพานดอกไม้ให้ We all place this here แล้วก็พนมมือขอพรจากพระธาตุนะครับ วิกเตอร์พยักหน้า เขารับพานดอกไม้จากมือโตนแตรอย่างระมัดระวัง ก่อนจะวางลงบนฐานพระธาตุใกล้ๆกับพานของโตนแตร ทั้งคู่ย่อตัวลงพนมมือกราบไหว้ โตนแตรเอ่ยคำอธิษฐานในใจอย่างตั้งใจ ดวงตาปิดสนิทเหมือนต้องการส่งความปรารถนาดีผ่านจิตวิญญาณไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากโตนแตรและวิกเตอร์กราบไหว้พระธาตุช่อแฮเสร็จเรียบร้อย โตนแตรก็พาวิกเตอร์เดินมาถึงจุดพระเจ้าทันใจ ซึ่งตั้งอยู่ในซุ้มเล็กๆด้านหนึ่งของลานพระธาตุ พระพุทธรูปปางสมาธิองค์นี้เปล่งประกายด้วยทองคำเปลวที่ปิดไว้อย่างประณีต ดวงตาและพุทธลักษณะอ่อนโยน สร้างความรู้สึกศรัทธาแก่ผู้ที่มาเยือน นี่ครับพระเจ้าทันใจ โตนแตรพูดพลางผายมือไปที่พระพุทธรูป คนล้านนาเชื่อกันว่าถ้าขอพรกับท่าน สิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จอย่างรวดเร็วทันใจ Fast วิกเตอร์มององค์พระด้วยความสนใจ It's beautiful. What do we do here? สวยมาก เราต้องทำอะไรที่นี่ เราต้องตั้งจิตอธิษฐาน pray แล้วลองใช้ ไม้เสี่ยงทายดูครับ โตนแตรตอบ ก็จะเดินไปหยิบไม้เสี่ยงทายที่ตั้งเรียงไว้ด้านหลังซุ้มพระ นี่ครับ ไม้เสี่ยงทาย คนที่มาขอพรกับพระเจ้าทันใจจะใช้ไม้แบบนี้ เพื่อดูว่าสิ่งที่ขอจะสำเร็จหรือเปล่า It's called วา วา ใช่ วา ทำไงเหรอ วิกเตอร์ถามด้วยความอยากรู้ เขาก้มลงมองไม้ในมือโตนแตรอย่างพิจารณา You will be ยืด your arm like this. You ต้องยืดแขนทั้งสองข้างออกไปจนสุดแบบนี้ครับ โตนแตรพูดพลางยืดแขนให้วิกเตอร์ดู แล้ว put stick on your arm and see how long it is. Your mark แล้วก็ตั้งสมาธิ Your mind to pray. Breathe from พระเจ้าทันใจ When finished, try it again. If the length of the arm change, it mean that's what you ask will come true. แล้วเอาไม้นี้มาทาบแขนว่ายาวเท่าไหน ก่อนทำเครื่องหมายไว้ จากนั้นเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกับพระเจ้าทันใจ เสร็จแล้วก็ลองวางไม้อีกครั้ง ถ้าความยาวของแขนเปลี่ยนไป หมายความว่าสิ่งที่ยูขอจะสำเร็จครับ Sounds interesting. Let me try. น่าสนใจขอลองหน่อย โตนแตรส่งไม้เสี่ยงทายให้ วิกเตอร์รับไปและยืดแขนออกอย่างตั้งใจ เขาทาบไม้กับแขนของตัวเองจนสุด โตนแตรใช้ปากกาทำเครื่องหมายตรงจุดที่ความยาวสิ้นสุด โอเคครับ เสร็จแล้ว You wish. วิกเตอร์หันไปพนมมือไหว้พระเจ้าทันใจ เขาหลับตาลงด้วยความตั้งใจ เสียงกระซิบเบาๆของเขาทำให้โตนแตรยืนมองด้วยความรู้สึกอบอุ่น แม้จะไม่ได้ยินคำพูดทั้งหมด แต่ก็รู้ว่าสิ่งที่วิกเตอร์อธิษฐานนั้นมาจากใจจริง เมื่อเสร็จสิ้น วิกเตอร์ลืมตาขึ้น เขาเงยหน้ามองโตนแตรก่อนจะพูด Let's see if it work. มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โตนแตรพยักหน้า โอเคครับ ลองว่าใหม่ดู เขาพูดพลางยืดไม้เสี่ยงทายให้วิกเตอร์ วิกเตอร์ทาบไม้กับแขนตามที่โตนแตรบอก แต่ เอ้ย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ ให้เสียงภาคโดย น้องไก่